ตู้เย็นบ้านนี้
ของเยอะแค่ไหนก็ไม่เคยรกอย่างต้องมีที่เก็บแบบเป็นที่เป็นทางของตัวเองโจทย์ไลฟ์สไตล์ของคนในบ้านกว้างขวาง
เพราะทุกอย่าง ตอบ กว้าง เป็นระเบียบ
และแต่ละช่องเนี่ยเขาก็คิดมาแล้วให้เหมาะกับการเก็บรักษาวัตถุดิบแต่ละประเภท Double Magic Zone Chiller แบ่งมาให้ถึง
เขา เพื่อ นี่เลยค่ะ ช่อง เขา
สอง ช่องสามารถแบ่งอุณหภูมิแช่ให้เหมาะสมกับวัตถุดิบนั้นๆได้เลยเนื้อสัตว์ของสดต่างๆ
สับ ให้ อย่าง
เราก็เก็บช่องนี้ใช้อุณหภูมิที่ศูนย์องศาเครื่องดื่มกระป๋องเย็นๆเก็บแยกต่างหากใส่ไว้ในช่องนี้เลยใช้อุณหภูมิที่
แล้ว ส่วน ก็ต้อง แล้ว
สอง องศาถ้าเป็นโยเกิร์ตชีสนมสามารถแยกเก็บไว้ตรงนี้ใช้อุณหภูมิที่
หรือ ก็ แล้ว
สี่ องศาได้เลย
นี่แหละค่ะ
ตอบโจทย์เรื่องความสดของวัตถุดิบเย็นก็ยังเป็นระเบียบด้วยช่องนี้เลิศสุด Double Health Zone สกินแคร์วิตามินต่างๆของเราเนี่ยก็ต้องมีพื้นที่เฉพาะไม่ต้องปนกับของกินอื่นๆเขาให้มาถึง
ตู้เย็น ส่วน ดับ พอ เก็บ และ
สอง ช่องเลยค่ะ คนที่บ้านสามารถแยกกันเก็บได้เลยคงคุณภาพให้เหมือนใหม่เปิดใช้งานครั้งแรกเลยค่ะ
ค่ะ ช่วย เหมือน
และมีประตูเปิดปิดมาให้เรียบร้อยกันไม่ให้กลิ่นเข้ามาปนเปื้อนสกินแคร์ของเราด้วยผักผลไม้ยิ่งต้องให้ความสำคัญช่องนี้เลยฟังก์ชันควบคุมความชื้นที่เหมาะสมได้
ค่ะ ป้อง ส่วน เก็บ พอมี ตู้เย็น Haier
ที เอ็ม เจ็ดร้อย Series Magic Pro เอช
รุ่น
อาร์ เอฟเก้าศูนย์
สี่
ไอ ดับเบิลยู เอ็ม จี ยู หนึ่งความสะดวกสบายและเป็นระเบียบให้ชีวิตมากๆสไตล์ไหนก็จัดวางได้หมดเยอะแค่ไหน Haier ก็คิดเผื่อไว้ให้แล้วสนใจมาดูได้ที่ร้านค้าชั้นนำทั่วประเทศเลยนะคะ
เพิ่ม จะไลฟ์ ของ ไหน ใคร
ไม่ผิดหวังแน่นอน
คะ